สวัสดีครับแฟนๆ วอลเลย์บอล บ่าวสองลูกขอนำโปรแกรมการแข่งขันตารางวันนี้ เป็นรายการรอบที่ 2 ของลีกเกาหลีใต้ครับ สาวไทยไปเล่นในลีกเกาหลีใต้ ศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2566 ทีม IBK Altos พบกับทีม Rs spark ทีมกัปตันชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ เปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของเมกาวตี Rs spark เป็นกำลังใจให้ทีมกัปตันชมพู่นะครับ จะสามารถนำชัยชนะได้ในนัดเปิดเป็นเจ้าบ้านได้หรือไม่ กดติดตามช่องบ่าวสองลูก ลิงก์ดูวอลเลย์บอล มีใต้คลิปนี้ครับ อย่าลืมครับ ศุกร์ 24 17 นาฬิกา ติดตามชมให้กำลังใจเชียร์สาวไทยที่ได้เล่นในลีกเกาหลีใต้ครับ IBK Altos เจอ Rs spark 5 โมงเย็นแล้วพบกันครับ